นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิโตปรังสกะจังธัมโม โสตโพ ติ
จิตของเรานี้ มีพรหมวิหารรักษาไว้ มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว นะ องค์กรนั้นๆที่เราเป็นหัวหน้าปกครองอยู่ก็ ย่อมจะมีความสุข หรือว่ามีความสงบ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นธรรมที่สำคัญ รวมทั้งหมดแล้วท่านว่าหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเป็นธรรมที่จะรักษาโลกเอาไว้ ทำให้โลกนี้อยู่ได้ ทำให้คนที่อยู่ในโลกนี้อยู่กันได้ด้วยความสงบ หรือสันติธรรม โดยพิจารณาว่าการเบียดเบียนกันนั้นนะ มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เราเบียดเบียนตนเองก็เป็นทุกข์เราเบียดเบียนคนอื่นก็เป็นทุกข์ ถ้าต่างคนต่างไม่เบียดเบียนกันมีเมตตากันแล้วก็มีความสงบสุข นะขโมยขโจรทั้งหลายก็ไม่มี การฆ่าฟันกันเบียดเบียนกันก็ไม่มีการลักขโมยก็ไม่มี หรือพวกเรามีสติที่มั่นคงก็ไม่แย่งความรักของคนอื่นเข้ามาเป็นของเรา นะพูดแต่ความจริงที่ก่อให้เกิดประโยชน์ วาจาทั้งหลายที่จะพูดให้มัน ส่อเสียดเจ็บใจกันก็ดีหยาบคายแข็งกระด้างเราก็ไม่พูด เมื่อเรานี้สำรวมกาย สำรวมวาจาเป็นศีล มีสติที่สมบูรณ์ไม่ทำสติของเรานั้นให้มัน หมดไปน้อยไปด้วยของที่จะมึนเมา อย่างนี้เป็นต้น นะ เราก็จะรักษาหรือว่ามีสติประคับประคองจิตให้มีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปนี้ได้ นะธรรมสองประการนี้ จึงเป็นธรรมที่ สำคัญที่พวกเราจะต้อง พยายาม ประพฤติปฏิบัติ เมื่อองค์กรของเรา ทุกๆคน นะทุกตำแหน่งหน้าที่ มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปแล้วนี่ ก็จะทำให้องค์กรนั้นๆมีความสงบมีความสุข เพราะจะเป็นองค์กรที่เป็นคนที่มี ความเสียสละ เป็นคนที่มีศีลธรรม เป็นคนที่มีเมตตาธรรมพรหมวิหารธรรมอยู่ นั่นสิ่งสำคัญ เพราะว่าสุขทุกข์นี้มันอยู่ที่ใจ เมื่อใจนี้เป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า หรือว่าใจที่เราจะเรียกว่า สุขก็สุขที่ใจทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจ นะถ้าใจเรามีความโลภมีโกรธหลง ใจก็เป็นทุกข์ ถ้าใจของเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงใจก็มีความสุข เป็นการฝึกสมาธิ ให้จิตใจของเรามีความตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไม่วิ่งไปกับอารมณ์นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น เราฝึกใจของเราให้ตั้งมั่น นะโดยวันหนึ่งนั้นเราก็จะต้องมาเดินจงกรม หรือมานั่งสมาธิฝึกจิตให้สงบเข้ามารวมกันเข้ามาให้ได้ จากจิตที่เราเนี่ยใช้สติปัญญาใช้ความจำ ในการศึกษาเราเรียนเขียนอ่านในการสอนก็ดีในการทำหน้าที่การงานนั้นๆเราไม่มีเวลาที่จะมาพักจิต นะเราไม่มีเวลาที่จะมาพักใจเราต้องมาฝึก พักจิตพักใจของเรานี่มันตั้งมั่น นะให้สงบให้ได้ โดยการข่มความรู้สึกของเราไว้ก่อน จิตอยากจะคิดเราก็พยายามไม่คิด โดยมีคำบริกรรมภาวนา หรือท่านเรียกว่ากรรมฐาน กรรมะคือการงานฐานะเป็นที่ตั้งที่ตั้งของการงาน ที่จะอบรมใจของเราให้สงบ คือใจนี่ถ้าเราปล่อยใจของเราไปมันก็ต้องมีอารมณ์นะคิดนึกปรุงแต่งไปในอารมณ์อดีต คิดปรุงแต่งไปในอารมณ์ของอนาคตเราก็ไม่สงบ จิตไม่สงบคิดไปอย่างนี้ได้ นะทั้งวัน นะแต่เมื่อเราจะต้องมาปฏิบัติเราต้องหยุดคิด หยุดนึกหยุดปรุงหยุดแต่งทั้งหลาย โดยใช้คำบริกรรมมา กำกับใจของเราไว้ เช่นคำว่าพุทโธธัมโมหรือสังโฆ หรือบทสวดว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธก็ได้ บทใดบทหนึ่งนะ เป็นพุทธานุสติ นะ เราก็มาควบคุมใจเช่นว่าอรหังหรือว่าพุทโธ พุทโธพุทโธเดินก็ดียืนนั่งนอนก็ดีให้เรามีเวลา ที่จะมาทำใจ ของเราให้สงบ ซึ่งเราไม่เคยรู้หรือไม่เคยสัมผัส ว่าใจดวงนี้เนี่ย นะถ้า มีอารมณ์อันเดียวแล้วเป็นอย่างไร ถ้าเรามาฝึกใจของเราให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวเช่นพุทโธ อย่างที่เราได้ศึกษาว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย จนจิตใจของเราสงบ ที่ท่านเรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา เมื่อวิตกวิจารอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐาน อารมณ์อันเดียวแล้วปิติความสุขใจก็จะเกิดขึ้นมานะเมื่อจิตของเราไม่ได้นึกคิดปรุงแต่งไปในอารมณ์อดีตอนาคตเนี่ยอยู่กับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยจิตจะสงบ เมื่อจิตสงบนะเป็นสมาธิ จะมีความสุขอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเรียกว่านิรามิตสุข สุขที่ไม่ได้อาศัยในสิ่งภายนอก ไม่ได้อาศัยในวัตถุภายนอกทั้งหลาย นะเพียงแต่ว่าเราหยุดความคิด นึกปรุงแต่งหรือว่าหยุดความอยาก หยุดความอยากหยุดความคิดนึกปรุงแต่งของความอยากไป ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ทั้งหลายเราก็หยุดหมดจิตจะสงบ ว่าตั้งมั่น เมื่อจิตของเราเนี่ยมันสงบตั้งมั่นได้ดีแล้วมีปิติ นะมีความสุขใจมีความอิ่มใจ ขึ้นมานี่ นะเราจะมาเปรียบเทียบกับความสุขที่เราเคยได้รับ ว่าความสุขที่เราเคยได้รับนั้นก็เป็นความสุขที่ยัง นะไม่สงบหรือเย็นที่แท้จริง มันยังเพิ่มความรู้สึกที่ต้องการหรือความอยากขึ้นไปเรื่อยๆมันยังเป็นความสุขที่มันยังมีความร้อนอยู่ แต่ความสุขที่เกิดจากสมาธินี่มันจะเริ่มเย็นละ มันจะเริ่มเย็นจิตใจที่เราวุ่นวุ่นวายฟุ้งซ่านมาทั้งวัน ความเหน็ดเหนื่อยจากหน้าที่การงานมาทั้งวันเนี่ยมันจะหมดไป นะมันจะเย็นกายเย็นใจขึ้นมานะเหมือนกับว่าเราได้พักจิต ร่างกายนี้เราต้องอาศัยการพัก นะก็จะมีระบบของร่างกายที่จะมาซ่อมแซม ทำให้เกิดนะร่างกายกระฉับกระเฉงในการจะทำการงานต่อไป ส่วนจิตใจนี้นะ เราจะเราจะพักเฉพาะเรานอนหลับก็พักได้ระดับหนึ่ง นะแต่ยังไม่ได้พักให้จิตที่จะหยุดคิดนึกปรุงแต่งเลย นะความโลภโกรธหลงก็จะเกิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้เรื่อยไป จนในที่สุดถ้าเรามีอารมณ์มากๆขึ้นมาแล้ว เราแก้ไขอารมณ์อะไรไม่ได้นะจิตจะวุ่นวายเดือดร้อนมาก พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรานะมาฝึก ทำสมาธิให้ใจตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อใจตั้งมั่นได้ดีแล้ว สงบ นะ ความโลภโกรธหลงหยุดไปชั่วคราว เราจะเห็นว่าเออจิตของเรามันเย็นลง จิตของเราเมื่อมีอารมณ์ขึ้นมาแล้ว เราไม่มีสติที่จะควบคุม เมื่อสติควบคุมไม่ดีความหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ก็ยับยั้งไม่ได้ บางทีเราไม่ต้องการความโกรธ แต่จิตของเราก็โกรธ มาโกรธแล้วก็ควบคุมไม่ได้ ความละอายความกลัวไม่มีก็พูดไปตามความโกรธทำไปตามความโกรธ ทำไปทำตามความโลภนั้น ทำไปตามความหลงนั้น นะ เราก็จะวุ่นวายขึ้นมาเมื่อเราวุ่นวายอยู่คนหนึ่งเราอยู่ในสังคม นั่นในครอบครัวก็ดี เราอยู่ในที่ทำงานก็ดีก็จะเกิดความวุ่นวายเดือดร้อน นะไม่สงบนะในองค์กรนั้นๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบว่า จะทำจิตของเรานั้นให้สงบแล้วจะเกิดผล นะ กว้างขวางออกไปต่อผู้ใกล้ชิดต่อหน้าที่การงานต่อองค์กรที่เราได้ อยู่ร่วมกันบริหารจัดการนั่นเอง พระองค์จึงสอนว่าให้พวกเรานั้นละบาปบำเพ็ญบุญทำใจของเรานั้นให้ผ่องใส โดยเริ่มต้นพิจารณา ให้เห็นโทษเห็นภัย นะของความที่จิตของเรายึดมั่นถือมั่น ในวัตถุสิ่งของ เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาแล้ว นะเราเกิดขึ้นมาจิตก็จะหลงว่านี่คือเรานี่คือของของเรา เราก็จะต้องการอะไรในโลกนี้นะมาเป็นของของเรา นะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็คิดว่าจะมีความสุข แต่เมื่อเราอยู่ร่วมโลกกันไม่รู้จักแบ่งปันกันเมื่อเราเอาในโลกนี้มาเป็นของเราคนเดียว คนอื่นเขาไม่มี นะคนอื่นไม่มีนะก็จะเกิดนะการต่อต้านการแย่งชิงกันหรือเกิดความสงครามกันเพราะเราไม่มีการแบ่งปันกัน แต่เมื่อเรามีการแบ่งปันกันใน สิ่งของก็ดีในอาหารก็ดีนะในโลกนี้ก็เกิดความสงบแล้วเกิดความสันติขึ้นมาในหมู่ในคณะก็ดี นะถ้าเรามีของอย่างเดียว นะแล้วก็บริโภคคนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้ มันจะเกิดปัญหาขึ้นมา ในสังคมนั้นๆทีเดียวพระพุทธเจ้าจึงสอนให้การแบ่งปันคือทานะ คือการให้ เมื่อการให้แบ่งปันกันขึ้นมาได้แล้วก็เกิดความสงบขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง หรือศีลการสำรวมกายวาจาของเรา นะเมื่อต่างคนต่างก็สำรวมกายวาจาให้สงบขึ้นมาได้ ต่างคนต่างก็สำรวมอย่างนี้ก็เกิดความสงบกายวาจาเป็นศีล พิจารณามีความอายความเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาจึงเป็นธรรมที่จะรักษา นะพวกเรารักษาโลกอยู่ได้เพราะฉะนั้นคณะนะของญาติโยมทั้งหลายที่มาฝึกหัดปฏิบัติก็คงจะได้รับใน ข้อ หลักธรรมคำสอนที่เราจะนำไปปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระชินวรในพอสมควรรวมสรุปย่อก็คือหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเมื่อเรามีธรรมสองประการนี้ นะเราก็จะมีทานมีศีล มีธรรมะอยู่ในใจ เมื่อใจของเรามีธรรมะ นะเราจะมีวัตถุสิ่งของมากมายเราก็มีการเสียสละแบ่งปัน ไม่ได้เก็บผลประโยชน์เอาไว้แต่เพราะตัวเราเอง เหมือนท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐี ท่านก็มีหลักของธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลอย่างไร ท่านก็ดูแลบริษัทบริวารของท่าน นะด้วยความเมตตา มีการเอื้ออาทรต่อผู้ยากไร้ ตั้งโรงทานเอาไว้สี่มุมเมือง ที่จะแจกให้กับผู้ที่ยากไร้อนาถา นะจึงได้ชื่อว่าอนาถ มิณฑกะเศรษฐีเศรษฐีอันเป็นที่พึ่ง นะของคนยากจนเป็นก้อนข้าวที่พึ่งของคนยากจนนั่นเอง นะได้มาเพราะคุณธรรมความดี นะ ที่ท่านได้สร้างสมอบรมคุณงามความดีไว้ และบริษัทบริวารของท่านก็ดีก็เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม ท่านก็ยังประกอบกิจการงานหน้าที่ค้าขายนะจนเป็นเศรษฐีแต่การให้ทานก็ดีการสมาทานศีลก็ดีไม่ได้ขาด วันพระวันอุโบสถทั้งตัวท่านเองทั้งบริษัทบริวารก็มีศีลแปด อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างมีมาแล้วตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล ว่ามหาอุบาสิกาก็คือนางวิ นางวิสาขามหาอุบาสิกามหาอุบาสกก็คือท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีผู้ซึ่งมีธรรมาภิบาลอยู่ในใจมาแล้วเพียงแต่ว่าพวกเราก็มาศึกษาและก็ปฏิบัตินะเราก็จะมีหลักของใจ หลักของการปฏิบัติเมื่อเรามีหลักของใจหลักของการปฏิบัติในธรรมะ นะพวกเราก็จะมี ความสุขความเจริญ โดยที่ไม่ได้หวังว่าที่จะให้เจริญเฉพาะในกิจการงานหน้าที่นั้นๆกิจการงานหน้าที่นั้นๆก็เจริญไปด้วยความที่ทำที่มีธรรมะถูกต้องไม่เบียดเบียนในผู้อื่นอันนี้จึงเป็นหลักหน้าที่สำคัญที่พวกเราให้พากันดำเนินตามหลักคำสอนของพระเจ้าแล้วก็จะมีความเจริญทางด้านจิตใจของพวกเราจะพบกับความสุขความสงบที่แท้จริง เพราะความสุขความสงบที่แท้จริงนั้นจะต้อง เริ่มต้นจากว่าการให้ทานการมีศีล หรือพวกเรานั้นมีธรรมะมีความสงบ แล้วก็พิจารณาแล้วก็ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายออกไป สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้น เพราะในที่สุดแล้วทุกคนที่เกิดขึ้นมาก็ต้องตาย เมื่อตายแล้วทุกคนเอาอะไรไปไม่ได้เราก็พิจารณาวันหนึ่งเราก็ต้องตาย ตายแล้วเราจะอะไรไปจากโลกนี้บ้างเราเอาอะไรไปไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ขวนขวาย ศึกษาหาความรู้ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจในการงานเราก็ทำดีที่สุดตามเต็มความสามารถแต่ทำไปด้วยใจของเราที่มีธรรมะและก็ขอให้เจริญในธรรมนะทุกการทุกๆท่านเทอญ